ที่เขาเนี่ยมีสไตล์นะคะ ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้เนี่ยทำให้รับกับสถานที่ในทุกๆที่ที่ไปติดตั้งได้ เรามาดูหน้าตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานนะคะของหลอดรังสี ยู วี ภายในตัวเครื่องนะคะ ซึ่งเป็นหลอดนะคะในแบรนด์ของ Steril-Aire ซึ่งเราเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตรงเลยนะคะ ก็คือมีประสิทธิภาพแล้วก็มีรังสีเข้มข้นสูงนะคะในการฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Windows Display Card นะคะ ซึ่งเราจะเห็นการทำงานนะคะของหลอดรังสี ยู วี ที่อยู่ภายในตู้นี้นะคะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อคนนะคะ เนื่องจากว่ารังสีเนี่ยไม่สามารถทะลุกระจกออกมาได้นะคะ ส่วนภายในตัวเครื่องนะคะของตู้ฆ่าเชื้อตัวนี้เนี่ยเขาก็ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อที่จะให้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ด้วยแผ่นยกฟิวตัวนี้เนี่ยทำให้สะดวกในการวางสัมภาระนะคะ แล้วก็ช่วยยกสิ่งของนะคะ ให้พ้นจากพื้นผิวด้านล่าง เพื่อที่เวลาที่รังสี ยู วี ตัวนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านบนของตู้ตัวนี้ เวลาตกกระทบนะคะ ก็จะสามารถสะท้อนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เราก็จะสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้รอบทิศทาง ซึ่งคอมพิวเตอร์เองโทรศัพท์นาฬิกานะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าได้เช่นกันนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำที่มีน้ำแข็งอยู่ภายในนะคะ ชอบซื้อกาแฟตอนเช้าๆเนี่ยก็สามารถนำเข้าเครื่องนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็รอการฆ่าเชื้อประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ จริงๆเนี่ยหลอดของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นหลอดความเข้มสูง สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาได้น้อยกว่า ยี่สิบ วินาทีอยู่แล้ว แต่นี้เราตั้งไว้ ยี่สิบ วินาทีเผื่อเอาไว้นะคะ ซึ่งทุกท่านก็จะเห็นการทำงานของหลอดรังสี ยู วี ตัวนี้ผ่านด้านข้างของเครื่อง ก็จะรู้ว่าเครื่องเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ วินาทีแล้วนะคะ เราก็ปิดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็สามารถเปิด นำสัมภาระที่เอาเข้าไปออกมาได้เลย นี่ก็จะเป็นตู้อีกรุ่นหนึ่งของทางบริษัท LEAFPOWER นะคะ เป็นแบบ Industry Design ออกแบบมาเพื่อให้มีขนาดที่กว้างกว่าใหญ่กว่าตู้แบบแรกแบบ Curve Design ที่ทุกท่านเห็นในคลิปวิดีโอข้างต้นค่ะ ตัวนี้จะมีหน้ากว้างนะคะอยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ สูง ห้าสิบ แล้วก็มีส่วนลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ติดตั้งมาพร้อมกับระบบ Safety Interlock จะตัดการทำงานของระบบรังสี ยู วี ภายในตัวเครื่องทันทีเมื่อฝาหน้าถูกเปิดออกก่อนระยะเวลาที่ตั้งไว้นะคะ ซึ่งในตัว Safety Interlock เอง ในรุ่น Curve Design ก็ติดตั้งไว้เช่นกันค่ะ ในลักษณะการใช้งานจริงจะเหมือนกับตู้แบบ Curve Design ทุกประการนะคะ แต่ด้วยความที่เขาถูกออกแบบมาเพื่อให้มีขนาดที่ใหญ่กว่า เราก็จะสามารถใส่วัสดุที่มีขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เปิดการทำงานของตัวเครื่องตามปกติค่ะ เวลาเริ่มนับก็คือหลอดรังสี ยู วี ภายในตัวเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ เมื่อฝาหน้าถูกเปิดออกอัตโนมัติ ระบบ setting ตัวล็อกจะทำงาน ตัดระบบรังสี ยู วี ภายในตัวเครื่องทันทีค่ะ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ Industry Design เอง หรือ Curve Design เอง ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านเลือกใช้งานตามความเหมาะสมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ